สวัสดีครับผม ผมคนเดิมเพิ่มเติมคือหล่อ <laughs> มีตังมีตัง โอเค วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Rainbow Friends สอง กันนะครับ โอเค ไม่รู้ว่าเหตุการณ์นี้จะเป็นยังไง แต่รู้อย่างเดียว ลืมเปิดไมค์ก็เลยไม่ต้องมานั่งพากย์เองนะครับผม โอเคครับ เรื่องราวมันจะเป็นยังไง มาเริ่มกันเลยครับ เรื่องราวนั้นมันก็จะเกิดขึ้นเมื่อเรานั้นหนีออกมาได้จากโรงงานแปลกๆนั่น แล้วเราก็ไปเจอกับลุงคนหนึ่งฮะ เขากำลังจก จก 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 กำลังจะเข้าสวนสนุกครับสวนสนุก แล้วเราก็ เขาก็มอบหมายให้เราไป เอา เอาแสงไฟ เอส โอ เอส นะ แล้วก็พยายามย่อยิงย่องยิงย่องยิงย่องให้แบบว่ากำลังให้แบบ เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย <laughs> เราจับฝั่งมาที่ไอตัวไอแดงนะฮะ ไอแดง ไอแดงครับ โอเค เขาก็กดปุ่มไปครับ กดปุ่ม อืม ก็รู้ว่ามีอะไรออกมา ใช่ครับ ไอเขียวกับไอบู ไอบูกับไอเขียว เฮ้ย ไอบูกับไอกิน เออ ถูกแล้วเว้ย อย่างนั้นเลยมาก ทุกอย่างมันต้องสนุกแน่ๆ ไป โอเค เริ่มมานะครับ เราก็ย่อย่ออยู่ย่อย่ออยู่กับที่ ย่ออยู่กับพี่เพื่ออะไร <sighs> ก็เป็นฉากที่ไม่อยากจะคิดเลยนะว่าไม่มีคนตาย ไม่มีคนตายจริงๆนะ ไม่มีคนตายนะ จริงๆนะ ไม่จริงจริงๆนะ จริงๆนะ ในเมื่อเรานั้นกำลังหาอยู่นะครับ เราก็เจอกับไอ้บูนะครับ ไม่ต้องคิดมากครับ ไอ้บูก็แค่แปลงร่างเป็นกล่องแล้วก็แอบ เมื่อตอนนี้เราก็เก็บได้สี่อัน ก็ใกล้จะผ่านรอบแรกคืนแรกแล้วก็ แล้วก็แอบให้ไอ้บูมันออกไปจากที่นี่ก่อน มันง่ายง่าย อ่าไป แล้วก็เจอเพื่อนแล้วรับไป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 เลยไปเลยไปเลย ใส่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 ปิ๊บ ปริง เป็นไง อ่ะในเมื่อเราได้สัญญาณ เอส โอ เอส เรียบร้อยนะครับ ไอ้ลุงก็จะมา แล้วเขาก็บอกว่า อู้ ฉันได้ยินเสียง เอิมเอ๊ะทำไมนายเจอได้ล่ะ ทำไมนายเจอไวจังแท้ ฉันหาเป็นเวลาร้อยละร้อยล้านปี ทำไมยังฉันยังหาไม่เจอเลย โดดเขาแบบนี้รู้เลยมั้ง อ่ะ แล้วเราก็ไปชี้ไปไอ้บู ไอ้บูนั่น ไอ้บูนั่น อ๋อ ไอ้บูงั้นเหรอ อืม งั้นเราก็ต้องหาทางออก ใช่ ต้องหาทางออก และเรานั้นก็จะมีไอ้ตัวนี้นะครับ โดยการ ไปหา แบตเตอรี่ เฮ้ย หาแก๊สไอสัตว์ แบตเตอรี่ที่อะไรเลย อ่า แล้วตัวใหม่ก็คือ Yellow ดูสิว่าใครโผล่มา ฉันประหลาดใจ เขาได้มากกว่าการตู้กับเขา โอเคจบคืนแรกไปแล้วไปคืนต่อไปเริ่มได้
โอ้ มึงให้คนที่เพิ่งเข้าซื้อมาแบบ คนเพิ่งออกเซิร์ฟเข้าใหม่ เข้าใหม่แบบ ก็แหละ
กูอยากรู้ออกไปอ่ะ
ยังไม่รู้ตัวยังไม่รู้ตัวยังไม่รู้ตัวกูตายยัง
ไม่อ่ะกูจะจบ
และเมื่อเรานั้นได้ครบแล้วเราก็จะไปใส่เหมือนเดิมนะครับ โอเคเราก็ไม่คิดอะไรมากเราก็เดินไปเดินมาเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาครับไม่ต้องคิดมากครับไม่ต้องคิดมากไปไปเร็วอย่าแอบไอสัตว์เออเฮียแม่งช้าชิบหาย เว้ย โอเคครับแล้วก็จะไปใส่แล้วครับ โอเค ใส่เรียบร้อย <laughs> เราก็จะออกจากที่นี่ได้แล้วโอ้ฮ่าฮ่า ไป ปึ๊บ ปังเฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะเออเครือ น่าจะเจ็บหัวนะนะน่าดูนะครับอืม เฮ้ยฟื้นขึ้นมา เฮ้ยมันมันอยู่ที่ไหนมันขึ้นมาได้ยังไงอะโอ้โห มันช่าง เอาละทุกคนลองอีกทีสิ อ่าให้นายไปเก็บอันนั้นนะแล้ว พอเพื่อของนายจะปลอดภัย
พาน้อง มึงทำน้องหาย นี่ เมื่อกี้มึงปล่อยแล้วน้องมันก็หายเลย
ฮะ มันวะไปไหนแล้ววะ
ทีมทำน้องหาย
ไม่รู้
ยูมก็จะติด พาน้องไปโฟกัส
ยังยังยังจะเล่นอีกยังจะเล่นอีก ยังยังนะยังนะยังจะยังจะเล่นอีกนะยังจะเล่นอีกนะ เฮ้ย อยากภารกิจไหมเนี่ย เฮ้ย ไปทำ ไปทำ
ฮะ อ้าว
เอาไม่ ไม่นะ เพื่อนของฉัน อ้าว เอ้ย เฮ้ยโล่งอกโล่งใจโล่งตูดเฮ้ย บ้าเหี้ย โอเค มันก็ ไม่มีอะไรมากนะ ก็ มันก็ อืม แหละ อ้าว มองหน้ามา อืม มองหน้ามาอยากโดนต่อยไอ้ฮะ ตัวกลมเท่าหัวฉันเนี่ยยัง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 มองมองอะไรมองอะไรฮะ มองอะไร ไปลงมาได้ ฟี ว้าว สุดยอดไปเลย เร็วเร็วเร็วเราต้องออกจากที่นี่ได้แล้ว เราต้องออกจากที่นี่ โอเค ไม่เป็นไร ฉันโอเค แต่ว่าไม่มีเวลามากนะที่จะเสีย ไป ในเมื่อทางหลบของเรามันล้มเหลวแล้ว แต่ฉันยังมีวิธีอื่นที่หลบหนีได้ คือฉันมีทางผ่านสำรอง ไปที่ตรงนี้แหละ เราต้องไปหาทางให้ไอ้นี่หิวแล้วต้องไปหาเค้กนะฮะ
หาเล่นแบบอื่นไหมแบบที่มันสนุกกว่านี้ พอจบด่านนี้
เฮ้ย มึงเลิกบ่นดิสัตว์
พอจบแบบนี้แล้วไปหาแบบอื่นเล่นไหม ไม่เอาโดนนะ
ตอนนี้ก็ใกล้ถึงฉากจบแล้วผมงั้น
กูว่าจบแล้วแน่
ไม่จบต้องไปเล่นรถไฟก่อน
ผมขอจะไม่ตัดนะครับ โอเคนะ
นี่มึงอยู่ในห้องอะไร
โอเคนะครับ
ไปกัน
ไม่รู้
โอเค
เอ้ยกันไอ้กันขอนั่งหน้ากันขอนั่งหน้า
see you
เอ้ยออกไงวะกระโดดออกยังไง กูออกไปได้
มึงกูไม่ได้เข้าคาสซีนกูอยู่ในห้องอะไรไม่รู้
กูออกไปได้ แต่สุดท้ายก็ต้อง ปุ่มกระโดดไม่มี มายังไงมันก็ต้องช่วยกันอยู่ดี ต้องช่วยกันอยู่ดีเว้ย เอ้ย
อ๋ออุปสรรคแน่เลย
เออเอา
อ๋อ มันเหมือนไอเกมวิ่ง วิ่งหนีไอเหี้ยนั่นน่ะไออะไรนะ
ไอ้กันมันได้เลี้ยว มึงทำอะไร
ไอเบมได้เวลาแล้ว
เลี้ยวได้ โอเคถือว่ามึงยังรอดอยู่ เลี้ยวดิ
ชิดซ้ายชิดขวาเปล่า
ไม่น่ากลัวเลยเฮีย เหมือนเหมือนเสียงเพลงกล่อมเด็กอะเพลงกล่อมเด็กอะ
ก้มก้มก้มเลยก้ม
เนี่ยมันจับแยกกันละ
เอ้า
เกมสนุกเลย ว้าว
หน้าไอ้เหี้ยบีแม่งโคตรเก่งเลยเหี้ยหน้า
ว้าว คุยไม่ตายมันใช้จับแยกห้อง เร็วๆสิรีบลง รีบลง
เออ
ว้าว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  ไปสิวะลงไปดิ
โอ้ย
วู้ วู้ ไปดิ ไป